ทางผู้ว่าการจังหวัดมอบให้ป้องกันจังหวัด ซึ่งพรุ่งนี้เราจะไปสอบถามดูว่า
2,000 ตัว
2,000 ตัว
ค่ะแล้วก็ ถ้าจะ
เก้าอี้เรายังขาดอีก
5,000
5,000 ตัว
เขาเช่าเท่าไหร่ก่อนจะได้มีราคามาตรฐานพื้นที่เราต่อรองราคาได้อยู่แล้วเพราะว่า ของเป็นฟาง
ตอนนี้เราได้ 150
ได้ 350
คือใน500ตกลงนายกจัดการได้นะ500ก็จัดการเองนายกรับไปแล้ว350ที่เหลือนายกจัดการเอง150นะ
ให้ ได้
150นายก
อัน
7 แผง แล้วก็สภ.โกลกเนี่ย14มั่วอยู่ท่าน้อยเนี่ยมันหลายที่อ่ะ คือ งั้นแผงกั้นนี่ก็ยัง ขาด ของนายกนี่หน้าตักจริงๆแค่110เหรอ
58 มีแค่นี้ 181,000ที่มีเงิน
นั่นสาร กับไทยไฟโดยตรงผมไม่อยากต่อรองไงเดี๋ยวมัน
ในอำเภอ เอาค่ะ
เต็นท์เขาหาได้หมดอยู่แล้ว ทั้งเต็นท์4x8 5 หลังหลังละ 3,000 บาท 10 หลัง2 ขนาดเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้วเอานะเต็นท์โค้งสีขาว ขนาดเราบริเขตในคราวก่อนเนี่ยเราไม่มีผู้ว่ามอบให้ พี่ นะเสา ประชาสัมพันธ์แล้วก็มีป้ายติดหมดแล้วนะ ป้ายติด
มันขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะค่ะ หนึ่งผืนค่ะเขาจะมีจุดของเขาแล้วเมตรค่ะก็ไปติด
ขอไปหรือยัง
เอาไปแล้วค่ะ
เท่าไหร่
สองสามผืนค่ะ
3 อำเภอ 2,000 นะ
13 อำเภอ ให้ไปทางสำนักเทศบาลเป็นคนติดตั้งค่ะ จำนวนประมาณ200
อ๋อใน ส่วน
แล้วก็การออกสื่อมีอะไรไหม
สื่อประชาสัมพันธ์อะไรเราก็ประชาสัมพันธ์หมดเลย
เรียนถามเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าไทยไฟเสียเข้าดูฟรีไหมนั่งยังไงมันเราต้องตอบตรงนั้นมันจะสับสนบางคนบอกว่ามีบัตรให้ไหมทำไมไม่มีที่นั่งอะไรเนี่ยจะต้องคือคำถามแล้วนายอำเภอก็ต้องตอบ
ค่ะ